สามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉ ครับหลังจากช่องเราห่างหายไปเนิ่นนานนะครับในที่สุดเราก็ได้กลับมาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปหลังจากหายไปเกือบปีเนาะก็ขอบคุณท่านผู้ฟังที่อาจจะยังฟังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้จะเหลือไหมแต่ก็อาจถ้าเกิดยังอยู่ก็ขอบคุณที่ยังอุตส่าห์ติดตามนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉนะครับเป็นตอนหนึ่งที่ฮิตมากเลยเนี่ยสามก๊กส่วนหนึ่งคือมันเป็นเนื้อหาที่เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เนาะครับก็เนื้อหาอะไรมันจะเป็นยังไงก็ลองฟังดูนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ติชมไว้นะฮะใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนเริ่มมาเลยนะฮะก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าสามก๊กคืออะไร ในหลายๆท่านก็จะมองว่าสามก๊กเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์นะเป็นพิชัยสงครามสู้รบกันช่องเชงช่องเชงแต่บางท่านซึ่งก็ส่วนใหญ่แหละก็จะมองว่าเป็นนวนิยาย ซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะคือสามก๊กเนี่ยมันต้องยอมรับนะว่ามันมีเรื่องจริง7และมีเท็จ3แต่ไอ้จริงที่7เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจริง ในยุคไหน นึกภาพว่าขงเบ้งยืมเกาทันเนี่ยโอ้ยหลอกได้ธนูโจโฉมาตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ พอลองไปสอบเทียบดูในเอกสารต่างๆนะฮะปรากฏว่าเอ้าก็มีคนเคยทำอันเนี้ยดูในเจ้าพระยาสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังผลก็ได้ง่ายๆก็มีซุนเกียนเคยทำมาก่อนแล้วเราจะไม่พูดถึงเอกสารประวัติศาสตร์อื่นๆนะฮะนั่นแสดงให้เห็นว่ามันมีหลายๆเหตุการณ์ในสามก๊กอ่ะ ที่เขาตัดแปะมาจากเรื่องราวในยุคก่อนหน้าก็ดียุคหลังจากสามก๊กก็ดีคือมันมีการตัดแปะมั่วในระดับหนึ่งผมก็เลยถือว่าเป็นนวนิยายอีกประวัติศาสตร์ที่เชื่อถือได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆนะขงเบ้งโอ้เรียกลมมาจัดการสุมาอี้อะไรอย่างงี้นะไม่ใช่เมื่อกี้มั่วนะฮะไม่ใช่ ครับงั้นเราก็ต้องไปพูดถึงเรื่องไทม์ไลน์ของการสร้างนิยายสามก๊กขึ้นมากันนะครับก็ก่อนอื่นต้องเล่าถึงยุคปลายราชวงศ์ต้นราชวงศ์จิ้นปลายราชวงศ์ มันก็หลังฮั่นหลายปีเนาะ คือหลังจากสุมาเอียนหลานสุมาอี้นะฮะ ยึดอำนาจจากราชวงศ์ของโจโฉได้ละ ตัวสุมาเอียนเนี่ยก็สถาปนาตัวเป็นฮ่องเต้แล้วก็ตั้งราชวงศ์จิ้นขึ้นมาแล้วก็ไปตีจกก๊กยึดจกก๊กได้ พอยึดจกก๊กได้นะก็เทครัวคนจากจกก๊กข้ามมาอยู่วุยก๊กในระดับหนึ่งหนึ่งในนั้นที่ติดมาคือตันซิ่วหรือเฉินโซ่เฉินโซ่เนี่ยแกก็เขียนจดหมายเหตุของแกไว้อยู่แหละเพียงแต่ยังขาดเอกสารฝ่ายวุยก๊กพอโดนเกณฑ์มาอยู่วุยก๊กแล้วก็โดนเสนอชื่อทำงานตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้แกก็เลยไปค้นคว้าเอกสารฝั่งวุยก๊กก็ได้ระดับนึงอ่ะค้นมาได้แล้วก็แต่งเป็นหนังสือขึ้นมาเรียกว่าสามก๊กจีหรือจดหมายเหตุสามก๊กโดยส่วนหนึ่งคือแกมีอคติกับขงเบ้งแล้วก็จกก๊กในระดับหนึ่งเลยก็เลย แต่งโดยยึดมุมมองทางวุยก๊กเป็นหลักทางจกก๊กเนี่ยก็จะถือว่าเป็นผู้ร้ายนะฮะก็คือแกจะยกย่องว่าฮ่องเต้ฝ่ายวุยก๊กเนี่ยเป็นฮ่องเต้ที่ชอบธรรมตาม กฎหมายนะครับทีนี้ครับหลังจากยุคของ ตันซิ่วนะครับก็มาเป็นยุคของเผยซงจื้อในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับคนนี้ก็ได้แต่งอธิบายเพิ่มไปในไอ้ซานกัวจื้อที่เป็นตัวพงศาวดารที่ตันซิ่วแต่งครับแต่งรายละเอียดเพิ่มเข้าไปว่าเนี่ย เหตุการณ์นี้มันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นแล้วก็เพิ่มเติมว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีที่มาจากเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเป็นที่มาให้เกิดจุดนั้นจุดนี้นะครับโดยแกก็ไปยก เหตุการณ์พวกนิทานพวกเรื่องเล่าพื้นบ้านที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยมาประกอบเพิ่มรายละเอียดลงไปครับและหลังจากนั้นอีกครับในยุคสมัยของราชวงศ์หมิงหรือไต้เหมิงนะครับ ก็ล่อกวนตงหรือที่เราจะคุ้นชื่อกันในนามของหลอกว่านจงนะครับก็ได้แต่งซ่านกัวจื้อทงสูเหยียนอี้ขึ้นมาหรือที่เราเรียกกันว่าสามก๊กทงซกเอี้ยนหงีหรือเรียกสั้นๆกว่านั้นอีกคือสามก๊กเอี้ยนหงีนะครับโดยเอาฉบับของเผยซงจื้อเนี่ยเป็นฐานนะฮะแล้วก็เอามาตัดเนื้อหามาแปะทำให้มันมีความสนุกสนานส่วนหนึ่งคือเพื่อเล่นงิ้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือต้องยอมรับว่าแหมอันนี้ก็จะลึกไปแต่ว่าล่อกวนตงเนี่ยแกก็เคยเป็นอารมณ์ประมาณเกาะกุนซือของกองทัพมาครับเพราะฉะนั้นแกก็เลยมีความต้องการที่จะใส่ประสบการณ์ของตัวเองเข้าไปด้วยแบบเป็นมุมมองของผู้บริหารกองทัพจริงๆเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แต่งให้แบ่งดีแบ่งชั่วดีคือฝั่งเล่าปี่ไปเลยชั่วคือฝั่ง โจโฉไปเลยให้เนี่ยโอ้โหชั่วสุดๆดีก็ดีโอ้โหผู้พนมมือไหว้คนทุกสิบทั้ง10ทิศเลยคือแบ่งแยกดีชั่วชัดเจนส่วนหนึ่งคือเพื่อประกอบการเล่นงิ้วนะฮะเล่นงิ้วจะมาแบ่งอุ้ยคนนี้ดีๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่สนุกต้องอุ้ยคนนี้ดีเราจะได้เอาใจช่วยเขาได้ถูกใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นครับก็ในยุคของราชวงศ์ชิงเนี่ยก็มี2พ่อลูกสกุลเหมานะฮะก็คือเหมาหลุนกับเหมาจงกังก็ได้แต่งซานกัวเหยียนอี้ขึ้นมาแล้วก็ให้กิมเสียถังเขียนคำนำแล้วก็ด้วยความที่2คนนี้เนี่ยก็เป็น นักแต่งปากกาทองคำในระดับหนึ่งเลยส่งผลให้ตัวสามก๊กฉบับแกเนี่ยฉบับที่2คนนี้แต่งนะครับมีความสนุกสนานแต่ก็ไม่มีผลกับฉบับของไทยมากนักนะครับเพราะว่าของไทยเราเนี่ยเราจะยึดฉบับของหลอกว่านจงเป็นหลัก ครับต่อมาคือสามก๊กในไทย ก็แปลในสมัยรัชกาลที่1นะครับโดยสมเด็จโดยเจ้าพระยาพระคลังหนก็เป็นผู้อำนวยการแปลตอนนั้นเนี่ยแปลพงศาวดารต่างชาติผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ3เรื่องก็คือสามก๊กไซฮั่นแล้วก็ราชาธิราช สามก๊กกับไซฮั่นเนี่ยเป็นพงศาวดารจีนไซฮั่นเป็นเรื่องราวยุคต้นราชวงศ์ฮั่นก็คือก่อนสามก๊กราวๆ400 ปีนะฮะเรื่องราวของพระเจ้าฮั่นโกโจสู้รบช่องเชงช่องเชงกันใครสนใจนะฮะแหมช่องสามก๊ก channel ของเราก็มีคลิปอยู่ลองไปหาดูได้นะครับแล้วก็ราชาธิราชนี่เป็นพงศาวดารมอญนะฮะเรื่องมักกะโทอะไรก็ว่ากันไปทีนี้เรามาเข้าเรื่องย่อของสามก๊กกันดีกว่า5นาที20 30วิแล้วยังไม่ได้เข้าเนื้อหาเลยก็เรื่องย่อของสามก๊กนะครับสามก๊กเกิดขึ้นในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นเป็นราชวงศ์หนึ่งของจีนนะครับก็ฮ่องเต้ไม่สนใจบริหารราชกิจราชการบ้านเมืองครับปล่อยให้ขันทีกุมอำนาจกันขันทีก็รีดนาทาเลนภาษีประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวนานะครับก็ไม่พอใจออกมากบฏ พอออกมากบฏก็คือมาต่อต้านอำนาจรัฐนะครับก็ทางราชการก็สั่งให้ขุนศึกสั่งให้ทหารไปปราบทหารไปปราบประชาชนปุ๊บทหารก็มีบารมีมีอำนาจมีฝีมือ มีการรวบรวมกำลังพลแบ่งแยกบวกกับได้รับแต่งตั้งมาเป็นเจ้าเมืองนั้นเมืองนี้เป็นบำเหน็จรางวัลที่ไปสู้รบมาก็เริ่มแข่งเมืองมีการแข่งแย่งอำนาจกันสุดท้ายเลยตีกันวุ่นวายหมดเลยนะฮะบ้านเมืองก็เลยวุ่นวาย หรือเอาย่อกว่านั้นอีกครับก็คือโจซุนเล่ารบกันครับรบกันแทบตายเลยนะฮะสุดท้ายตระกูลสุมาคาบไปกินถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็คลิปเก่าๆในช่องเราก็มีอยู่นะฮะลองไปติดตามดูได้ขออนุญาตขายของครับทีนี้เรามาเข้าส่วนของเนื้อหาครับเนื้อหาสามก๊กตอนที่จะเรียนเนี่ยครับคือตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉมันจะเริ่มตั้งแต่โจโฉเนี่ยกำจัดตังสินและพรรคพวกได้แล้วก็วางแผนจะไปจัดการเล่าปี่ที่เมืองชีจิ๋วไล่จนถึงกวนอูนี่ ไล่ไปถึงตอนที่กวนอูเนี่ยโหซื่อสัตย์กับเล่าปี่จนโจโฉปวดหัวเลยซุนฮกก็เลยเสนอว่าก็อย่าให้เขาออกรบทดแทนบุญคุณซิซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั่นแหละฮะรอชมดู ครับ เหตุการณ์ก่อนสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉนะครับคือ เล่าปี่กับโจโฉร่วมมือกันปราบลิโป้ได้ แล้วก็เล่าปี่ก็โจโฉพาเล่าปี่เข้ามาเมืองหลวงมาเข้าเฝ้าฮ่องเต้แล้วก็เล่าปี่เลยได้เห็นฮ่องเต้โดนโจโฉข่มเหงแบบโอ้โหรังแกมากเลยก็เศร้าฮะเลยไปวางแผนกับตังสินซึ่งเป็นขุนนางผู้ใหญ่คนนึงวางแผนจะจัดการโจโฉซะแล้วเล่าปี่ก็หลอกโจโฉว่าเนี่ยจะขอกลับไปเมืองเก่าของตัวเองคือเมืองชีจิ๋วจะไปจัดการเตรียมกองทัพจัดการอ้วนสุดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พอกลับไปทีนี้เหตุการณ์ต้นตอนครับเหตุการณ์ต้นตอนคือโจโฉเนี่ยรู้แผนการของตังสินที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับก็คือตังสินแกวางแผนให้หมอเกียรติเป๋งคนล่างเนี่ยเอายาไปให้ยาพิษไปโจโฉกินโจโฉรู้ทันก็เลยจัดการตายหมดเลยฮะตังสินเกียรติเป๋งจูลกจูฮกจูลันตันอิบโงห้วนตายหมดเลยขบวนการผู้ก่อการเนี่ยเหลือแค่เล่าปี่กับม้าเท้ง เหลือแค่2คนเท่านั้นฮะแต่ม้าเท้งนี่อยู่เสเหลียงเป็นดินแดน ที่ห่างไกลในระดับหนึ่งเล่าปี่นี่อยู่ชีจิ๋วใกล้หน่อยโจโฉก็เลยต้องการจะยกกองทัพไปจัดการเล่าปี่ แต่ประเด็นคือถ้าจะยกไปจัดการเล่าปี่เนี่ยอ้วนเสี้ยวจะยกมาตี โจโฉก็ระแวงไงฮะแต่โจโฉเนี่ยก็ปรามาสอ้วนเสี้ยวไว้เลยนะว่าอ้วนเสี้ยวเนี่ยมีทหารมากก็จริงแต่มีสติปัญญาน้อยถึงจะคิดประการใดเราก็ไม่กลัวในขณะที่เล่าปี่เนี่ยโจโฉกล่าวชมเล่าปี่นะฮะบอกว่าเล่าปี่เป็นคนมีสติปัญญาถ้าละไว้ช้าจะมีกำลังมากขึ้นอุปมาเหมือนลูกนกอันขนปีกยังขึ้นไม่พร้อมแม้เราจะนิ่งไว้ให้อยู่ในรังชนี้ถ้าขนขึ้นพร้อมแล้วก็จะบินไปทางไกลได้ ซึ่งจะจับตัวนั้นเห็นจะได้ความขัดสน ก็เลยกังวลคือก็กลัวเล่าปี่จะโอ้ยเดี๋ยวมันเป็นตอนนี้เป็นนกยังไม่มีปีกเนาะเดี๋ยวมันมีปีกแล้วมันจะบินไปจะน่ากลัวแต่จะไปยกไปก็ไม่อ้วนเสี้ยวมันโง่แหละแต่มันจะยกมาไม่นอจนกุยแกนะฮะก็มาบอกว่าโอ๊ยอ้วนเสี้ยวไม่มาแน่ๆฮะยกไปเลยท่าน อ้วนเสี้ยวเนี่ยมันระแวงคนนั้นคนนี้ ทหารทั้งปวงก็แข่งแย่งกันจะยกมาตีเมืองฮูโตก็เห็นจะไม่สมความคิดกุยแกเชียร์โจโฉครับโจโฉก็เลยโอเคงั้นจัดไปยกทัพ นะครับพอเล่าปี่รู้ข่าวว่าโจโฉจะยกกองทัพมาตีเมืองชีจิ๋วของตัวเองนะครับก็ใช้ให้ซุนเขียนไปขอกำลังจากอ้วนเสี้ยวหวังว่าเฮ้ยโจโฉมาแล้วอ้วนเสี้ยวก็ลอบตีโจโฉมันก็ยกกลับไปเองดังนั้นเราก็ไม่ต้องสู้สบายสบายปรากฏว่าซุนเขียนไปถึงปุ๊บอ้วนเสี้ยวโอ๊ยไม่รู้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 คุณรู้ปะล่ะไม่รู้ คือไม่ไปไหนทั้งสิ้นฮะเนื่องจากลูกคนเล็กป่วยอ้วนเสี้ยวนี่รักลูกคนเล็กมากเป็นแก้วตาดวงใจเลยปะก็เลยไม่ยอมไปไหนทั้งสิ้นฮะซุนเขียนก็เครียดสิคะจะเอายังไง แต่ซุนเขียนเครียดยังไม่เท่าไหร่ครับเล่าปี่เครียดจัดกว่าว่าอ้าวไม่มีกองทัพมาช่วยงี้เราก็ต้องสู้กับโจโฉตรงๆ แต่ครั้นจะสู้ตรงๆกับกองทัพที่โอ้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรในระดับหนึ่งนะฮะก็แหมคงจะไม่ชนะหรอก ก็เลยวางแผนว่าจะทำยังไงดีคุยกันเตียวหุยเลยอาสาว่าเดี๋ยวขอลอบปล้นค่ายโจโฉตอนกลางคืน เล่าปี่ก็อนุมัตินะฮะปรากฏว่าตอนเดินทัพมาธงของกองทัพโจโฉดันหักพอดีซุนฮกกับมอไกเห็นอย่างนั้นก็เลยบอกว่าเอ๊เนี่ย ธงหักอย่างนี้นี่แปลว่ากลางคืนเนี่ยเราจะโดนปล้นค่ายแน่นอนท่าน โจโฉก็เลยจัดแจงกองทัพอะไรไว้ซุ่มไว้เตียวหุยยกกองทัพมาก็โดนซ้อนแผนแล้วก็นั่นแหละฮะวุ่นวายครับกองทัพฝ่ายเล่าปี่ที่ยกมาเตียวหุยนี่แตกหนีก็จัดกระจายแยกย้ายกันไปเสียหายเตียวหุยนี่เหลือทหารติดตัวไปราวๆ40คนหนีขึ้นไปเขา หนีขึ้นไปเขาบองเอียงสันนะฮะถ้าจำไม่ผิดก็คือแยกย้ายหนีกันไป โจโฉก็เลยสามารถยึดเมืองชีจิ๋วได้โดยง่าย ทีนี้ฮะชีจิ๋วเนี่ยเป็นเมืองใหญ่มีหัวเมืองบริวารมีเสี่ยวไพ่มีโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดแต่หนึ่งในเมืองสำคัญเนี่ยคือเมืองแห่ฝือซึ่งเล่าปี่เนี่ยให้ครอบครัวตัวเองไปอยู่เมืองนั้นแล้วก็ให้กวนอูเฝ้าไว้โจโฉก็อยากได้กวนอูมาเป็นพรรคพวกฝ่ายตัวเองนะครับ กุนซือคนอื่นๆเนี่ยจะซุนฮกเทียหยกกุยแกบอกยากกวนอูนี่ซื่อสัตย์ท่านจะไปหวังอันนั้นอันนี้เนี่ยคงจะไม่ได้หรอก แต่เตียวเลี้ยวว่าเฮ้ยได้สิท่านเดี๋ยวขออาสาไปจัดการเองเทียหยกก็บอกว่าเฮ้ยกวนอูเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์ถ้าเราไม่ทำให้เขาจนมุมซะก่อนเนี่ยเขาคงไม่ยอมเลยวางแผนล่อกวนอูออกมาปล่อยไส้ศึกออกไปแล้วล่อกวนอูออกมาไปลบล่อกวนอูขึ้นมาแล้วให้กวนอูเนี่ยขึ้นไปบนเขาซะให้มันไม่มีทางไหนโดนล้อมไว้ต้องบีบให้จนมุมก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปเจรจาก็ทำตามแผนฮะให้หัวตุ้นออกมาลบล่อกวนอูกวนอูก็หลงกลโดนต้อนไปสุดท้ายติดอยู่บนเขาหนีลงมาไม่ได้เตียวเลี้ยวก็ขึ้นไปเกลี้ยกล่อม กวนอูนี่ก็ด่าเตียวเลี้ยวเลยนะฮะว่ามาเนี่ยมาช่วยไหมอ๋อไม่ได้มาช่วยงั้นกลับไปไม่ต้องมาไม่ต้องมา ก็ด่าเตียวเลี้ยวไปช็อตหนึ่งนะครับแต่เตียวเลี้ยวก็ยกโทษว่าเฮ้ยยอมแพ้ก่อนเนี่ยท่านตายไปเนี่ยมีโทษ3ประการนะ ประการหนึ่งคือถ้าเกิดกวนอูตายเนี่ยเล่าปี่กับเตียวหุยซึ่งเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันเนี่ย ก็จะตายและไอ้ความคำสาบานในสวนดอกท้อที่บอกว่าเนี่ยจะขอมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านไม่ทอดทิ้งกันจนวันตายขอสู้เพื่อบ้านเมืองเนี่ยมันก็จะสูญไปนะ สองคือถ้าท่านตายเนี่ยไอ้ครอบครัวเล่าปี่นางกำฮูหยินนางบีฮูหยินที่อยู่เนี่ยก็จะไม่มีคนดูแลภารกิจที่เล่าปี่ฝากไว้กับท่านก็จะล้มเหลวนะ สามคือท่านเนี่ยโอ้ยเก่งกล้าสามารถมากอนาคตนี่ชื่อเสียงจะเลื่องลือเลย แต่ปรากฏว่าไม่รู้จักรักษาชีวิตไว้มาตายตรงนี้ชื่อก็สูญไปอ้าวเนี่ยล้มเหลวอีกข้อนะเป็นโทษประการที่3ละแต่ถ้าท่านอยู่เนี่ยมันกลับมีโทษ3ประการนะท่านหนึ่งคือคำสาบานในสวนดอกท้อที่คุยกันไว้ก็ยังอยู่ คำสั่งที่ให้ดูแลพี่สะใภ้ของเล่าปี่ก็ยังอยู่ แล้วก็ยังได้ทำนุบำรุงราชวงศ์ฮั่นสืบได้ดูแลพระเจ้าเฮียนเต้สืบต่อไปมีแต่ประโยชน์นะ กวนอูว่าเฮ้ยในเมื่อมา3ข้อ3ข้ออย่างนี้งั้นขอ3ข้อบ้างถ้าจะให้ยอมจำนนเนี่ยขอ3ข้อ1คือการสวามิภักดิ์ครั้งนี้เนี่ยขอให้ถือว่า สวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าเฮียนเต้ให้เป็นข้าของพระเจ้าเฮียนเต้ไม่ได้เป็นข้าโจโฉ2คือเบี้ยหวัดหรือเงินเดือนที่เล่าปี่เคยได้สมัยทำราชการเนี่ยขอให้มอบให้พี่สะใภ้ทั้งหมด3คือถ้ารู้ข่าวเล่าปี่เมื่อไหร่นะขอไปทันทีแม้จะไม่ได้บอกโจโฉก็เหอะแต่ขอไปนะ ก็เตียวเลี้ยวก็มาแจ้งกับโจโฉนะครับโจโฉก็โอ้ย2ข้อแรกชิวๆไม่มีปัญหาไอ้เป็นข้าพระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยตัวเองก็คุมเฮียนเต้อยู่แล้วไงก็เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวก็คุมผ่านอีกทีชักใยอยู่เบื้องหลังอีกที2ขอเบี้ยหวัดเล่าปี่ให้พี่สะใภ้โอ้ยเดี๋ยวเบิ้ลเลยเลื่อนขั้นให้คูณ2ไปเลยแต่ไอ้ข้อ3เนี่ยลังเลเหลือเกินว่าอย่างนี้กวนอูก็เหมือนไม่ได้จงรักภักดีกับเราสิเพราะเขารู้ข่าวเล่าปี่เมื่อไหร่เขาก็ไปทันทีเตียวเลี้ยวก็เลยว่าโอ้ยมหาอุปราชไม่แจ้งในนิทานอีเยียงเหรอ นิทานอีเยียงนะฮะคืออย่างนี้ฮะอีเยียงคือไอ้ตัวขาวๆข้างล่างนะฮะอีเยียงเนี่ยแต่เดิมเป็นเสมียนทนายในตัวในตงหางโดนคิเป็กนะฮะเจ้าเมืองนึงมาฆ่าคิเป็กก็ยกอีเยียงมาเป็นที่ปรึกษาอีเยียงรุ่งเรืองนะอีเยียงรุ่งเรืองเป็นที่ปรึกษาละก็เลยจงรักภักดีกับคิเป็กมากต่อมาอยู่มาวันนึงฮะเซียงจู้มาจากไหนไม่รู้เข้ามาฆ่าคิเป็กเสีย ทำให้อีเยียงเนี่ยจากเดิมเป็นที่ปรึกษาของคิเป็กเนี่ยหลุดจากตำแหน่งไม่มีงานทำอีเยียงก็โกรธฮะวางแผนลอบฆ่าเซียงจูถึง3ครั้งด้วยกันแต่ก็ทุกครั้งโดนจับได้จับได้จับได้ เซียงจูก็จนครั้งที่3เนี่ยเซียงจูจับได้ก็ถามอีเยียงว่าตัวจะทำอันตรายเราเราจับได้ถึง2ครั้งไม่ได้เอาโทษ เราให้ปล่อยตัวเสียก็ไม่ได้หลาบจำหรือจะมาทำร้ายเราเราก็จับตัวได้และตัวผูกใจแค้นเรานั้นด้วยเหตุอันใดอีเยี่ยงเลยว่าเนี่ยเราทำราชการมาท่านมาฆ่าผู้มีคุณเรา ตรงมาฆ่าคีเป็กเราก็โกรธก็จะฆ่าท่านให้ได้ไอ้เซียงจูก็เครียดว่าเอ้าจะเอายังไงงั้นจะเอายังไงดีจะคุยกันว่าเนี่ยจะเอายังไง อีเยียงเลยบอกว่าถ้าท่านจะเมตตานะขอให้ มอบเสื้อของท่านเอาเสื้อมาขอเสื้อมาถ้าท่านจะเมตตานะไม่งั้นก็เนี่ยก็ฆ่าเราเพราะถ้าเราท่านปล่อยเราเนี่ยเราก็จะมาฆ่าท่านอีกรอบนะถ้าท่านไม่ฆ่าเรา ท่านเมตตาเราจริงๆเนี่ยขอเสื้อท่านมาแล้วก็เอามีดของตัวเองนะฟันเสื้อขาดเป็นรอยเป็นรอย หลังจากนั้นก็เชือดคอตัวเองตาย ท่านผู้อ่านอาจจะงงว่าเอ๊ะเรามันเกี่ยวอะไรกับกวนอู นั่นสิครับ อ๋อไม่ฮะหลักๆคืออย่างนี้ฮะคือต้องการบอกว่าเนี่ยอีเยียงเนี่ยจงรักภักดีกับคีเป็กขนาดไหนยังยอมใจอ่อนให้เซียงจูเลยถึงขนาดยอมไม่ฆ่าเซียงจูนะขอแค่ฟันเสื้อแล้วกวนอูโดนเนี่ยน้ำหยดลงหินทุกวันใจหินมันยังกร่อนเลยนับประสาอะไรดังนั้นถ้าท่านรับกวนอูมาแล้วก็ ดูแลกวนอูดีๆเลี้ยงกวนอูให้ถึงขนาดกวนอูต้องมีน้ำใจกตัญญูรู้คุณท่านอย่างแน่นอนโจโฉเลยว่าเอางั้นอนุมัติจัดให้ไปเลย โจโฉยอมทั้ง3ข้อฮะกวนอูก็ลงจากเขามาแล้วก็มาเจอพี่สะใภ้แล้วก็เข้าพบโจโฉ ก็ทวงสัญญาบอกว่า3ข้อนี้อย่าลืมนะท่านโจโฉบอกโอ้มีปัญหาได้ชิวๆสบายๆ ครับแล้วระหว่างเดินทางกลับจากชีจิ๋วไปฮูโตนะฮะ โจโฉก็แกล้งลองใจกวนอูครับโดยจัดบ้านพักให้บ้านพักพี่สะใภ้หลังนึงและให้กวนอูนอนหลังนั้นด้วย ตัวโจโฉเนี่ยก็หวังว่าเฮ้ยชายหนุ่มอะไรหนุ่มสาวเป็นคู่บวกคู่ลบอะไรความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน ชายหญิงพบกันมันต้องมี spark กันมันต้องนั่นแหละกันบ้างแหละ ใครมันจะห้ามกามราคะได้ปรากฏว่ากวนอูห้ามได้ฮะเพราะกวนอูนั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้านไม่ยอมเข้าบ้านให้พี่สะใภ้นอนกับตัวเองนั่งอ่านหนังสืออยู่หน้าบ้านทุกคืนจนกลับเมืองชีจิ๋วจนกลับไปถึงเมืองฮูโตโจโฉก็โอ้โห ซาบ แหมเลื่อมใสจริงๆเลยแต่ก็เสียใจที่แผนไม่สำเร็จแต่ก็เลื่อมใสในตัวกวนอูนะครับพอกลับมาถึงเมืองหลวงก็พากวนอูเข้าเฝ้าพระเจ้าเคียนเต้และโจโฉเนี่ยก็พยายามซื้อใจกวนอูอย่างดีเลยนะฮะก็ในสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังขนเนี่ยท่านก็บรรยายไว้ว่า จัดโจโฉเนี่ยสั่งให้จัดหญิงสาวที่รูปงาม10คนให้ไปอยู่ปฏิบัติกวนอูเขาใช้คำอย่างนี้นะใช้คำว่าปฏิบัติกวนอู ก็แล้วนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการ3วันแต่งโต๊ะให้ครั้งหนึ่ง5วันครั้งหนึ่งก็คือดูแลเมียจัดสาวงามมาให้กวนอูก็เอาไอ้สาวงามเนี่ยให้พี่สะใภ้เอาไปใช้นะพี่ แต่งโต๊ะมาให้กวนอูก็กินแล้วก็อะไรดีๆก็มีส่งให้พี่สะใภ้ก่อนโจโฉก็โอ้โห ดูแลยังไงก็ไม่ถึงใจกวนอูสักที วันหนึ่งฮะโจโฉก็เห็นเสื้อกวนอูเนี่ยโอ้ยเสื้อเก่ามากเลยก็เลยพระราชทานจะว่าพระราชทานได้ไหมเอาเสื้อใหม่เนี่ยให้กับโจโฉให้กับกวนอูโจโฉให้เสื้อใหม่ปุ๊บกวนอูโอ้ยสวยสวยท่านสวยสวยใส่ปุ๊บเอาเสื้อเก่าคลุมทับอีกทีอย่างในภาพนะจะเห็นไอ้ตัวลูกศรสีขาวๆนี่คือเสื้อใหม่ที่โจโฉให้อันนี้เป็นภาพจากสามก๊ก1994นะครับขอบคุณภาพจากMV Hub นะฮะไปหาดูได้ใน YouTube ไอ้สีแดงๆนี่คือเสื้อเก่าที่เล่าปี่ให้มา โดยกวนอูเนี่ยให้เหตุผลว่า บัตรไอ้ที่ใส่เสื้อเก่าของเล่าปี่เนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยไม่รู้นะเล่าปี่อยู่ที่ใดอ่ะเลยต้องเอาเสื้อผืนนี้ใส่ไว้ชั้นนอกหวังจะดูต่างหน้าเล่าปี่ เพราะถ้าเอาเสื้อใหม่ใส่ไว้ชั้นนอกเนี่ยคนทั้งปวงเขาก็จะครหานินทาว่าได้ใหม่แล้วลืมเก่าโจโฉได้อย่างนั้นก็ว่าโอ๊ยกวนอูนี่กตัญญูดีดีดีแต่ในใจก็เครียดว่า ทำไมกวนอูไม่เห็นค่าของตัวเองเลยนะฮะแล้วก็วันต่อมาก็กำฮูหยินฝันร้ายฮะก็กวนอูได้ยินว่าพี่สะใภ้ฝันร้ายฝันว่าเล่าปี่เนี่ย ไปตกหลุมฝันคือกำฮูหยินฝันว่าเล่าปี่ขี่ม้าอยู่แล้วก็ตกหลุมไปนางบีฮูหยินก็แก้ฝันว่าหุ้ยอย่างนี้นี่แปลว่าตายนะท่าน กวนอูก็เห็นพี่สะใภ้เครียดตัวเองก็เครียดไปด้วยก็เศร้าโจโฉก็จัดงานเลี้ยงให้เห็นกวนอูเศร้าก็เอาจัดเหล้าเข้มๆแล้วก็ พยายามเปลี่ยนเรื่องนะฮะก็เอาผ้าแพรอย่างดีเลยมาทำเป็นที่คลุมหนวดเพราะเห็นว่าหนวดกวนอูนี่ยาวเหลือเกินมอบให้กวนอูก็รับไว้แล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้กันตอนไปเข้าเฝ้าเนี่ยพระเจ้าเฮียนเต้เห็นเอ้ยทำไมใต้คางกวนอูมีอะไรขาวๆแปลกๆไม่คุ้นเลยถามว่านั่นคืออะไรฮะกวนอูก็ตอบอ๋อเป็น ถุงใส่เขาข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าข้าเนี่ยแล้วก็ดึงถุงใส่เขาออกเผยเห็นหนวดที่ยาวมากเลยกวนอูพระเจ้าเฮียนเต้ก็ชมว่าโอ๊ยกวนอูนี่หนวดสวยมากก็เลยยกย่องว่าเป็นบีเยี่ยงกง กงนี่เป็นคำยกย่องนะฮะส่วนบีเยี่ยงเนี่ยผมไม่แน่ใจไม่เก่งภาษาจีน แต่น่าจะแปลประมาณว่าผู้มีเครางามนะครับ เพราะว่าในสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ยท่านแปลไว้ว่าเจ้าเครางาม ครับ หลังจากนั้นฮะโจโฉก็ยังพยายามซื้อใจกวนอูอยู่ ก็ได้จัดม้าเซ็กเทาให้กับกวนอูเลย เซ็กเทาตัวนี้เนี่ยเดิมเป็นม้าของลิโป้นะเป็นม้าที่แหมก็ม้าจริงๆเป็นม้าต่างโต๊ะให้ลิโป้ลิโป้ตายโจโฉก็เก็บไว้ แล้วก็เอามามอบให้กับกวนอู ม้าเซ็กเทาตัวนี้ถามว่าพิเศษได้ยังไง พิเศษยังไง คือเดินทางได้วันละ10,000 เส้น มีพละกำลังมหาศาลเลยม้าตัวเนี้ย วิ่งเร็วมากเดินทางไกลขี่เขาว่าขี่ทางลาดทางเนินเนี่ยเหมือนขี่ทางปกติไม่มีปัญหาขึ้นเขาลงห้วยนี่ม้าไม่มีขยับไม่มีเมาม้าแน่นอนหมายถึงอาการเหมือนเมารถนะฮะไม่มีแน่นอนกวนอูก็ดีใจใหญ่เลยโอ้โหทดลองขับแล้วชื่นชมขอบคุณมหาอุปราชอย่างใหญ่หลวงกวนโจโฉเห็นว่าเอ๊ะทำไมกวนอูดีใจแปลกๆเลยถามว่าเอ้า ไอเสื้อกินเลี้ยงเหล้าถุงผ้าไหมของข้าวของต่างๆที่ให้ไปเนี่ยทำไมเห็นท่านดีใจอย่างเงี้ยทำไมมาดีใจกับไอสัตว์เดรัจฉานตัวแค่นี้ กวนอูเลยว่าม้าเซ็กเทาตัวนี้มีกำลังมากเดินทางได้วันละ10,000 เส้น แม้ข้าพเจ้ารู้ข่าวว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดถึงมาดว่าจะไกลก็จะไปหาได้โดยเร็วโอ้โห โจโฉได้ยินอย่างนี้ก็ ดีดีจงรักภักดีมากจงรักภักดีมาก ก็ไปบ่นกับเตี้ยวเลี้ยว หลังไมค์นะไปบ่นกันว่าโอ้ยกวนอูจงรักภักดีเหลือเกินท่าทางคงจะไม่อยู่กับเราซะแล้วเตียวเลี้ยวก็เลยมาลองภูมิถามกวนอูว่าเอ๊ โจโฉเลี้ยงดูท่านมาเนี่ยก็อย่างนั้นอย่างนี้ตลอดนะท่านไม่คิดแบบท่านคิดเห็นยังไงว่าเนี่ยจะอยู่กับโจโฉไหมหรือยังไงกวนอูก็ว่ามหาอุปราชมีคุณแก่เราก็จริงอยู่ แต่จะเปรียบกับเล่าปี่นั้นยังไม่ได้ด้วยเล่าปี่มีคุณแก่เราก่อนประการหนึ่งได้สาบานเป็นพี่น้องเราจึงได้ตั้งใจรักษาสัตย์อยู่ทุกวันนี้เราก็คิดถึงคุณมหาอุปราชอยู่ไม่ได้ขาดถึงมาดว่าเราจะไปจาก ก็จะขอแทนคุณเสียก่อนให้มีชื่อปรากฏไว้เราจึงจะไปก็คือบอกว่าเนี่ยก็ โจโฉดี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 แต่ก็ไม่เท่ากับเล่าปี่อ่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะแทนคุณก่อนไปแน่นอนเตียวเลี้ยวก็ได้ยินดังนี้ก็โอ้โหดีใจเอามาแจ้งโจโฉแต่โจโฉได้ยินว่าอะไรนะ ถ้าจะต้องจะไปอ่ะยังไงคือจะไปหาเล่าปี่โจโฉก็ปวดเหตุเหลือเกินแต่ซุนฮกได้ยินดังนั้นเนี่ยซุนฮกก็เลยเถียงขึ้นมาว่าท่านไม่เห็นต้องเครียดเลยถ้าเกิดว่ากวนอูบอกถ้าเกิดกวนอูไม่ได้แทนคุณอย่างที่เขาบอกอ่ะเพราะกวนอูบอกว่า ถึงมาดว่าเราจะไปก็ขอแทนคุณเสียก่อนให้มีชื่อปรากฏไว้เราจึงจะไปดังนั้นถ้าเกิดกวนอูไม่ได้แทนคุณเขาก็ไม่กล้าไปถูกไหมเพราะเขาค้างบุญคุณท่านอยู่อ่ะคิดง่ายๆดังนั้นก็ไม่ต้องเครียดเราก็อยากให้เขาทำผลงานสิเขาไม่มีผลงานเขาก็ค้างบุญคุณกวนอูไม่กล้าไปเห็นไหมอัจฉริยะ ครับและหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็น ในฉบับเจ้าพระยาพระคลังขนก็จะเป็นตอนที่23นะฮะเล่าต่อไปเล่าถึงเล่าปี่ไป ไปถึงอ้วนเสี้ยวกวนอูออกรบกับงันเหลียงบุญทิวแล้วก็ เดี๋ยวจะสปอยมากไปเอาเป็นว่ากวนอูจะได้กลับไปหาเล่าปี่ไหมหรือได้กลับแต่จะได้กลับโดยปกติหรือเปล่าหรือต้องไปฝ่าด่านอะไรยังไงไหม อันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังนะรอติดตามชมดูนะครับว่า เนื้อหาจะเป็นอะไรยังไงถ้าเกิดอยากฟังก็ลองคอมเมนต์กันไว้นะก็อาจจะทำต่อให้ เพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีคนดูไม่กี่คนหรอก ใช่สิน้อยใจครับก็หลังจากห่างหายไปเนิ่นนานแล้วนะครับก็เข้าใจได้ว่าท่านผู้ฟังก็อาจจะไม่ค่อยอยู่กันแต่ถ้าอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์แสดงอาการทักทายอะไรกันได้นะครับจะขอบคุณท่านมากเลยที่ยังอุตส่าห์อยู่ชมและคลิปนี้ก็น่าจะยาวมากเลยเนี่ยน่าจะสัก23นาทีกว่าๆ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบอะไรก็ถูกใจกดแชร์กด Subscribe เอาไว้ไม่ชอบก็กด dislike แล้วก็คอมเมนต์ด่าข้างล่างได้เต็มที่ครับจะพยายามไปตอบให้ได้นะทุกคอมเมนต์ครับก็มีข้อสงสัยประการใดหรือตรงไหนที่เป็นข้อผิดพลาดที่ไปอ่านแล้วท่านตีความในอีกแง่นึงหรือไปเจอหลักฐานชิ้นอื่นๆที่เห็นค้านตรงนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันครับถือว่าเป็นองค์ความรู้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับก็อย่างที่บอกขออีกรอบนึงขอขายอีกรอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ